พูดเลยค่ะ แล้วก็พูดไป
เนี่ยบรรยากาศของร้านนะคะ นะเราแปลกใจอะ
ไปดิ
ที่แบบว่า
มาเลย
เนี่ย
เป็นไงคะ
เมื่อสักครู่เราผ่านมาอันนี้ ก็เป็นร้านอาหารน่ะ
เป็นร้านทำผมค่ะ ควบคู่กับร้านอาหารนะคะ
ร้านอาหารด้วย แต่ก็ไม่มีคนแล้วเขามาเที่ยวกันตอนเวลาไหนเราก็ไม่เข้าใจเนาะ ว่า
อากาศที่นี่เย็นนะคะ
เย็นมาก
ประมาณ 5 องศา
ซูมเข้าไปดูในร้านอ่ะก็ไม่มีคนเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
รถค่ะรถ
ค่ะ
โอเคละเริ่มมาแล้ว
เริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มคนมาซื้อของค่ะ
เนี่ยเริ่มมีมาแล้ว
ค่ะ ถ้าเราไม่มองมัน มันก็จะชนเราค่ะ
ใช่นะแต่เนี่ย อ๋อนี่ไงเราจะมาสัมผัสที่นี่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้เย็นนะคะเราจะมา
มื้อเย็นนะคะ เขาบอกอาหารที่นี่อร่อยขึ้นชื่อเลยค่ะใช่ไหมคะขึ้นชื่อ
อร่อยมากขึ้นชื่อ เป็นหม้อไฟนะคะ
เราไปดูหม้อไฟ หม้อไฟ หม้อไฟ
โอเค
หม้อไฟ เราดูหม้อไฟ หม้อไฟนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสัมผัสสักนิดหนึ่งภายในนะคะ ว้าว
300
ไม่น่าใช่
3,000 30,065 วอน
ใช่ <laughs> หรือไม่ก็300,000 <laughs> เราไม่รู้ภาษาข้างหลังไงไอ้ 365 เนี่ย
30,065 วอนค่ะ
หรือ 365 วัน
30,060 อาจจะเป็นได้ค่ะ
ยังไง
365 วันนะคะ
หรือมันคือยังไงคะเราไม่เข้าใจนะคะแต่บรรยากาศร้านโอเคนะคะน่ารัก
ค่ะ สวยนะคะ ร้านน่านั่งไหมคะ
เป็นร้านน่ารักดีน่านั่ง
น่านั่งนะคะ
มีฝั่งโน้นแต่เขาบอกว่าไม่ต้องข้ามถนนนะคะ
เลี้ยวขวาค่ะ
ค่ะเราเลี้ยวขวาอยู่ฝั่งนี้
ไม่มีคนจริงๆ
ใช่
ไม่มีคนเลยนะคะเพิ่งจะเดินผ่านไป1คนเองอะค่ะ
แล้วจะบอกว่า เราก็โชคดีนะคะที่เรามาเซจูเนี่ยที่เราตัดสินใจมาเที่ยวครั้งนี้นะคะเพราะเขาบอกว่า
ค่ะ ที่เรายังเจอคน ค่ะ
สิ้นเดือนมีนาเขาจะปิ
ค่ะ ปิดการท่องเที่ยวของ
ดการท่องเที่ยวนะคะของเกาะเซจู
เซโจ ใช่ เขาจะไปเปิดที่เมืองอื่น
เมืองอื่นนะคะ
ค่ะ
ก็คือปรากฏว่าคนน้อยมาก แล้วก็ วันนี้เรามาเนี่ยทัวร์5บัส
5 บาท
ไทยอย่างเดียวเลยไม่มีผสมปนคนอื่นเลย
รถเยอะนะคะ รถติดไฟแดงด้วยนะคะ
ใช่ แต่ก็มีคนออกมาจริงแต่เขาก็ไม่ได้ออกมาเดินแบบนี้ไง
เมืองสวยธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติอยู่ค่ะ โอเคสงสารคนถ่าย คนถ่ายจะแข็งอยู่แล้วขอบคุณค่ะ
มือ บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบายพรุ่งนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้
บ๊ายบาย จ้า โอเค บ๊ายบาย